มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเดือนนี้ดูซิในเรื่องของจุดเด่นตัวตนไพ่ขึ้นเป็นนักพยากรณ์ในเรื่องของการที่มันเหมือนต้องสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงผลักดันให้กับตัวเองเยอะๆเพราะความเครียดความคิดของตัวคุณมันมาเยอะนะการที่คุณวางแผนอนาคตการที่คุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเยอะๆเนี่ยในสิ่งต่างๆที่คุณคาดเดาในสิ่งต่างๆที่คุณคิดอยากจะให้เป็นเนี่ยมันเหมือนมีแรงผลักดันที่จะสู้ต่อทำต่อได้มากยิ่งขึ้นนะครับตำแหน่งต่อมานะครับในเรื่องของข้อเสียนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความเจ็บปวดในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นความขัดแย้งเป็นความทุกข์ใจนะไพ่ขึ้นความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นและคุณต้องเรียนรู้ในสิ่งที่มันเป็นนะเรียนรู้สิ่งที่เป็นเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันและคุณทำปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นและสร้างเหตุที่ดีเนี่ย อนาคตก็จะดีตามได้ด้วยนะครับต่อมาในเรื่องของคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับคนรอบข้างมันเป็นการที่เหมือนคุณทำก่อนสู้ต่อก่อนนะทำให้ดีๆที่สุดก่อนและคนรอบข้างก็จะช่วยหนุนนำช่วยเหลือได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะให้มีคนมาช่วยเหลือให้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตาให้การกระทำทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมาในเรื่องอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของสมาธิอืมในเรื่องอุปสรรคต่างๆมีทางความกดดันนะครับมีเรื่องอารมณ์ต่างๆที่มันเยอะจนเกินไปมาจากปัญหาที่รุมเร้าความคิดต่างๆที่มันเยอะจนเกินไปการที่คุณจะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยการทำสมาธิด้วยการปรับจิตปรับใจให้มันดียิ่งขึ้นในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณตั้งใจจริงมีสมาธิมีสติเนี่ยมันก็จะผ่านพ้น ทุกๆเรื่องราวไปได้ด้วยนะครับในเรื่องของวาสนานะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพญาครุฑนะในเรื่องของ วาสนาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะเออในห้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณเองก็สามารถที่จะขอพรกับทั้งสององค์นี้ได้ไม่ว่าจะเป็นพญาครุฑนะครับไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะสร้างความสำเร็จนะครับสร้างความสมหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามทางการเงินทางความรักนะในเรื่องของ ในเรื่องของงานต่างๆที่คุณอยากจะให้สำเร็จก็จะสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิระยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระกสิทธิการโพธิสัตว์นะครับเป็นในเรื่องของการที่ปรับใจนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพระโพธิสัตว์เรื่องของความเมตตาเรื่องของการได้รับโอกาสนะเรื่องเราสามารถจะไปขอพรพระกสิทธิการโพธิสัตว์ได้เพื่อจะได้รับความเมตตาและได้รับ พบเจอนะคนชี้นำคนนำพานำทางให้คุณประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นต่อมาไพ่ขึ้นพระแม่คงคานะในฮวงจุ้ยนี้ก็เสริมด้วยการอุทิศบุญให้กับตัวเองเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทพเทวาที่ปกปักรักษาจะได้มีความสำเร็จที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารนะครับขึ้นเป็นในเรื่องของการฟังธรรมเสริมสติปัญญาให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ใส่บาตรกับพระบทใหม่นะรวมไปถึงการอาบน้ำมนต์ที่เนี้ยจะหนุนนำนะครับในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัดเป่าอุปสรรคปัญหาที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับพลังงานนะมีสติในการใช้ชีวิตมีสติในการทำงานมีสติในการใช้เงินและอะไรที่มันเป็นความขัดข้องนะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคก็จะค่อยๆคลายตัวลงได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของความละเลยนะการที่มันเหมือนมองข้ามในเรื่องของความรักในห้วงช่วงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังการมองข้ามมันมาจากอะไรได้บ้างมันมาในเรื่องของความกังวลใจในเรื่องอดีตมันมาเรื่องของความที่คุณกลัวในความรักนะมันมาจากการที่คุณเองเนี่ยพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อจะลืมอะไรบางสิ่งบางอย่างไปทำให้มันเหมือนไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักเขาเดินเข้ามาคุยกับคุณแต่คุณอาจจะมองว่าเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นพี่เขาเป็นน้องนะเขาเป็นคนที่ผ่านไปผ่านมาไม่ได้โฟกัสอะไรเขาทำให้มันมันเป็นการที่คุณมองข้ามหรือว่าปล่อยผ่านไปในเรื่องความรักที่กำลังเข้ามาได้ด้วยนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นไปในเรื่องของแม่ตะเคียนนะเรื่องของเทพเทวาเรื่องของเทวดาประจำตัวนะให้คุณเนี่ยอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องปีวอกในเรื่องของการมีไหวพริบมีสติปัญญาในห้องช่วงนี้เพื่อจะคัดกรองคนที่เข้ามานะมีสติให้มากยิ่งขึ้นเพื่อจะดึงดูดความรักแล้วก็ทำให้ความรักมันสมหวังได้ด้วยใจของตัวคุณเองนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการเสริมดวงในการที่ถวายสังฆทานนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของติดสัญญานะติดสัญญาหมายถึงเรื่องของคำสาบานต่างๆนะกับคนรักเก่าๆที่คุณอาจจะลืมไปแล้วหากคุณเคยได้มีการสัญญาอะไรบางอย่างร่วมกันมันทำให้มันผูกโยงกันทำให้ความรักคุณไปไหนไม่ได้มันเจอเรื่องแต่อุปสรรคต่างๆนานาก็ต้องไปถอนคำมั่นสัญญาถ้าหากไม่เจอกันแล้วก็สามารถจะไป ต่อหน้าพระพุทธรูปก็ได้นะเราก็ให้ถอนคำมั่นสัญญาและอุทิศบุญให้กันนะเราก็ทำให้ในเรื่องสิ่งต่างๆที่มันขัดอยู่มันไปต่อไม่ได้มันเปิดมากยิ่งขึ้นดึงดูดความรักที่ดีเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราไปดูเลขมงคลนะครับในเรื่องของการเสริมดวงความรักเลขอะไรที่จะเสริมดวงความรักของคุณในห้องช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นเลขสองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขเก้าอืมในเรื่องของเลขสองเลขเก้านะเลขสองเสริมในเรื่องของเสน่ห์เมตตานะเลขเก้าเสริมในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของความ โชคดีนะพลังงานแห่งการดึงดูดความรักให้มีให้มีเปอร์เซ็นต์มากยิ่งขึ้นให้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำเป็นวอลเปเปอร์ไม่ว่าจะทำเป็นใส่กระดาษนะเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็จะดึงดูดความรักในของคุณเนี่ยในห้องช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเฉลิมฉลองนะในเรื่องของการที่มันต้องสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเองเพื่อจะให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะยังสามารถยังไหวได้มันหมายถึงว่าตัวคุณก็ต้องสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นกับตัวเองในเรื่องของความรักในเรื่องของการตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่างมันคือการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นนั่นแหละเพื่อที่จะเปิดใจรับรักครั้งใหม่นะครับไพ่สิทธิกริยะขึ้นไปในเรื่องของชูชกในเรื่องของการร้องขอในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องการเปิดโอกาสความรักให้มีความสมหวังมากขึ้นนั้นความรักอย่าไปรอเราเข้าหาบ้างก็ได้ชอบใครรักใครแอบชอบใครก็คุณก็มีโอกาสนะครับคุณก็สามารถที่จะเข้าหาคนได้เพื่อจะประสบความสำเร็จในความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นปีระกาในเรื่องของการที่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็น ปีละกาหรือไก่เนี่ยคือการที่เสริมความงามนะในตัวเองนะความหล่อความสวยต่างๆเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ตัวเองมีรสนิยมที่ดีนะเพื่อจะดูดความรักสร้างเสน่ห์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะเปลี่ยนตัวเองไปเลยนะทำให้มันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยและดึงดูดความรักอีกหนึ่งอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องการเสริมด้วยการกตัญญูต่อพ่อแม่นะครับแล้วก็ล้างห้องน้ำวัดเพื่อจะหนุนนำให้ขจัดอุปสรรคปัญหาแล้วก็ได้พรที่ดีจากพระอรหันต์ในบ้านทำให้ตัวคุณ มีความสำเร็จนะเออมีความสมหวังในความรักที่ดียิ่งขึ้นเมื่อเราได้พรจากพ่อจากแม่ของเรานั่นเองนะครับแต่เราเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนเจ้าชะตานะไพ่ขึ้นในเรื่องของโชคลาภอืมมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปนะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนรอให้มันเหมือนโอกาสหรือเวลาที่มันมาถึงดีกว่านะแล้วเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะไพ่ขึ้นโชคลาภคือการรอเวลาให้ทุกๆอย่างเหมือนคล้ายๆเราเราถูกหวยอ่ะคือมันต้องรอเวลาเมื่อเราดวงเราถึงดวงเราเข้าตรงชะตาในเรื่องของการถูกหวยนะแล้วเนี่ยความรักไม่ใช่ว่ามันจะเอาแน่นอนไม่ได้แต่มันเป็นเหมือนเรื่องของเวลามากกว่าที่จะทำให้อ่ะมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ คนคุยด้วยไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปรียบเทียบเขาพยายามที่จะปรับใจมากกว่าแล้วก็ทุกๆอย่างค่อยๆดีขึ้นนะทุกๆอย่างมันเริ่มที่จะมองเห็นกันกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วแล้วก็ในสิ่งที่คุณเป็นเขาก็โอเคแล้วแต่เพียงแค่ว่าเขายังมีความทุกข์บางอย่างที่เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเขาอยู่หรือว่าความกังวลใจของตัวเขามันยังมีอยู่ซึ่งสิ่งต่างๆที่คุณทำเนี่ยมันค่อยๆนะเหมือนหยดน้ำอ่ะหยดไปเรื่อยๆให้จิตใจเขาค่อยๆดีขึ้นแล้วแล้วก็ทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นกว่าเดิมในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับ พระสิทธิกริยาขึ้นไปในเรื่องของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณเทพนะในเรื่องของการที่คุณอาจจะไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะรวมไปถึงการที่มั่นคงในความรักนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการยึดมั่นในคุณงามความดียึดมั่นในสิ่งที่คุณกระทำในปัจจุบันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นพระราหูนะครับถ้าอยากจะเกิดความชัดเจนก็ไปไหว้พระราหูอีกหนึ่งองค์ก็ได้เพื่อจะหนุนนำให้ในเรื่องของความรักนะมีพลังงานที่เกิดแสงสว่างนะเกิดช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับเปิดใจกันมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันยังขัดข้องใจยังรู้สึกทุกข์กันอยู่มันก็จะมีความสุขไปขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภิฐานขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับคนพิการรวมไปถึงการทำสมาธิด้วยนะก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันในเรื่องของการเสริมดวงนะแล้วก็สร้างบุญบารมีให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการสร้างสติของตัวเองให้เราไม่ใจร้อนจนเกินไปในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการกระทำทุกๆการกระทำให้มันเกิดความชัดเจนด้วยการกระทำของคุณในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของจมดิ่งนะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ที่มันอยู่เบื้องลึกทางจิตใจของคุณทั้งคู่ใช้ความรักเป็นตัวนำนะใช้ความรู้สึกของตัวคุณและเขาเนี่ยเป็นตัวนำเพื่อจะไปต่อนะเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องมันเหมือนว่าต้องขุด <chuckles> อดีตขุดอะไรมากมายอะไรที่เราก็รู้อยู่แล้วนะไม่ต้องไปรื้อฟื้นหรอกนะครับอะไรที่ผิดก็ว่ากันตามผิดไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่เราทำใหม่ดีกว่าให้เราฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันสิ่งที่มันติดนะค้างคาจิตใจตัวเองเนี่ยไปให้ได้จะดีกว่านะครับ ในเรื่องของไพ่สิทธิกริยะนะครับไพ่ขึ้นเสือสมิงในเรื่องของจิตใจที่มัน คิดเรื่องลบๆเยอะจนเกินไปบางทีมันเกิดจากความทุกข์เรื่องอื่นๆด้วยมันมีผลกระทบในเรื่องของความรักทำให้คุณใส่อารมณ์กับความรักได้ทำให้ตัวคุณมันหลงผิดบางอย่างได้ก็ไม่เป็นไรก็ต้องตั้งสติตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะใช้ความรักเป็นตัวชักนำพานะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะให้คุณในเรื่องของการขอพรนะกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะหนุนนำให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ให้ความรักเนี่ยดียิ่งขึ้นปัญหาต่างๆให้คลายตัวลงแล้วก็ทำให้ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ พระบุญญาภินิหารขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญนะกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับหรือการที่คุณขอพรกับพ่อกับแม่นะขอพรกับพระอรหันต์ในบ้านเพื่อจะหนุนนำให้คุณทั้งคู่เนี่ยขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและเจอสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูเลขมงคลซิเลขมงคลของคนมีคู่เป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขสี่อืมไพ่ขึ้นเป็นเลขหกอืมเลขสี่เลขหกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเลขที่มงคลของคุณในห้องตรงนี้เลขสี่เสริมในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องสตินะครับเลขหกหมายถึงความสุขความสมหวังกับคนในครอบครัวนั้นเมื่อคุณเอานำเลขสี่แล้วก็เลขหกเนี่ยเอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าอาจจะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็จะเป็นการหนุนนำเสริมดวงของคุณในห้วงตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับอย่างแรกในเรื่องของงานที่กำลังเข้ามาไพ่ขึ้นในเรื่องของความตายไปถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะในเรื่องของการจะได้รับนะในความสำเร็จได้รับในเรื่องของความสมหวังแต่มันก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเมื่อเราพบเจอสถานการณ์ที่จะต้องไปสัมภาษณ์ไปสมัครงานต่างๆจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนั่นเองนะแล้วเนี่ยโอกาสมันมีมาแต่ถ้าหากเตรียมพร้อมไม่ดีเนี่ยมันก็ผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องอุปสรรคล่ะไพ่ขึ้นในเรื่องของความสำเร็จนะแล้วเนี่ยเมื่อคุณคิดนะบวกเมื่อคุณคิดทิศทางที่ดีเนี่ยความสำเร็จมันก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมเหมือนกันนะเมื่อคุณกังวลจนเกินไปคิดมากเกินไปมันไม่กล้าจะก้าวข้ามความกลัวมันไม่กล้าที่จะเข้าไปสมัครงานไม่กล้าจะไปทำตรงนั้นตรงนี้เพราะว่ามันกลัวว่าคุณไม่ดีพอมันกลัวว่าตัวคุณจะเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ต้องปรับใจตัวเองให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับต่อมาในเรื่องคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของความกลัวจนเกินไปและมันคิดลบกับคนรอบข้างไปหมดเลยว่าไม่มีใครมาช่วยเลยไม่มีใครสนใจคุณเลยนะดังนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างก็ต้องปรับใจตัวคุณแล้วก็เผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะจริงๆแล้วก็มีคนมาช่วยนะมีคนมาให้คำปรึกษานะแต่คนคิดร้ายมีไหมก็มีบ้างแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการปรับใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นจะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิ กริยาขึ้นเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของปีมะเสงนะเรื่องของการปรับใจเรื่องของการสร้างพลังใจให้ดียิ่งขึ้นการเตือนใจต่างๆจะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงการก่อพรนะรวมไปถึงการอ่าอธิษฐานนะกับองค์พญานาคเพื่อจะหนุนนำให้ความสำเร็จในเรื่องของการงานมีความสมหวังมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นพระอาทิตย์หมายถึงเรื่องของความกล้านะหมายถึงเรื่องของ การเอาชนะอุปสรรคต่างๆมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นสร้างไฟให้เกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับจะได้มีความสมหวังที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นเรื่องของการคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีเพื่อจะหนุนนำให้สิ่งต่างๆที่คุณทำมันล้วนแล้วมาสิ่งมีแต่สิ่งดีเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการทำบุญบ้านนะเพื่อจะหนุนนำให้มีฮวงจุ้ยที่ดีให้มีพลังงานที่บ้านดียิ่งขึ้นนะรวมไปถึงเรื่องอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณเพื่อจะหนุนนำให้สิ่งต่างๆมีความประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลนะที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเพิ่มโอกาสการงานนะดูซิที่จะได้รับการงานเป็นเลขอะไรไพ่ขึ้นเป็นเลขสองอืมไพ่ขึ้นเป็นเลขสาม ทั้งเลขสองแล้วก็เลขสามถือว่าเป็นเลขมงคลของคุณในห่วงช่วงนี้นะครับเลขสองเสริมในเรื่องของเสน่ห์เสริมในเรื่องของสิ่งที่ดึงดูดนะเจรจาการพูดให้ได้สร้างเสน่ห์ดึงดูดผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือตัวคุณมากยิ่งขึ้นเลขสามเสริมในเรื่องของการเอาชนะทุกทุกๆอุปสรรคด้วยความอดทนด้วยความอดกลั้นด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองดังนั้นเนี่ยคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำไวเปอร์ก็ได้นะจดสักการะเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็หนุนนำในเรื่องของงานที่จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนในเรื่องของ ตัวตนของตัวคุณเนี่ยนะจุดเด่นที่เป็นเป็นนะการกระทำของตัวคุณเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณมีความใส่ใจในเรื่องลงรายละเอียดเล็กน้อยอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นคำอธิษฐานเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราใส่ใจเราคิดเราทำแล้วก็บางทีบางสิ่งบางอย่างก็อย่าใช้อารมณ์นะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งต้องใช้เหตุและผลให้มากๆเพื่อจะ ทลายกำแพงนะเอาชนะความกลัวนะมีความกล้ามากขึ้นหรือรวมไปถึงการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของอันตรายนะในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยอืมในเรื่องของคนรอบข้างมาช่วยเหลือเหมือนกันแต่ก็มันยังมีความแอบมีความกลัวอยู่บ้างเนาะว่าเฮ้ยเขาจะหวังดีกับเราจริงๆหรือเปล่านะมันจะเป็นปัญหาหรือไม่มันเกิดแต่ความกลัวกับตัวคุณแล้วก็ต้องระวังเรื่องจิตใจตัวเองที่จะไม่ยอมรับฟังใครเลยเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะครับในเรื่องอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของความสิ่งมันผูกมัดนะกลัวเรื่องอดีตมันผูกมัดใจตัวเองทำให้มันไม่กล้าจะก้าวออกไปดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นจุดเด่นตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันก็ต้อง เนี่ยเหมือนเอาชนะความกลัวตัวเองนะเพื่อจะทลายทั้งอุปสรรคทลายทั้งความกลัวของตัวคุณทั้งหมดทั้งมวลและให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ พระสิทธิกิริยะนะครับขึ้นไปในเรื่องของอ่าพระฤาษีนะในเรื่องของการขอพรกับองค์พระฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดองค์เลยก็ได้นะแล้วแต่เราจะ ชอบองค์ไหนนะฮะมีความศรัทธาองค์ไหนหรือจะเป็นพระฤาษีนารอดก็ได้นะครับก็จะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นอินคู่หมายถึงเรื่องของการใส่ใจนะในเรื่องของมันเหมือนมันต้องรักในงานนะมีความสุขกับการทำงานแล้วก็ไอ้ความก้าวหน้าต่างๆมันก็เหมือนเรารักสิ่งไหนเราทำสิ่งนั้นได้ดีนะเมื่อเราทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีเนี่ยความสุขความสำเร็จก็จะมาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญนะโดยการทำบุญเกี่ยวกับไฟนะการถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมแสงสว่างเสริมความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวคุณรวมไปถึงการสร้างสติด้วยการเดินจงกรมการนั่งสมาธิการสวดมนต์เพื่อจะหนุนนำนะครับให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะมาดูซิว่า เลขมงคลนะที่จะเสริมในเรื่องของการงานนะครับปรับ เลขแรกคือเลขหกนะครับ ต่อมาเลขสามนะครับเลขหกแล้วก็เลขสามเสริมในเรื่องของความสุขเสริมในเรื่องของความสำเร็จเสริมในเรื่องของความตะลุยต่อสู้ในเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดความก้าวหน้าให้กับตัวคุณเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าจะทำวอลเปเปอร์ไม่ว่าจะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมดวงของคุณในห่วงช่วงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอิสรภาพนะครับในสิ่งที่มันต้องหยุด หยุดในความคิดที่มันลบๆหยุดในความคิดที่มันคิดไม่ดีกับตัวเองหรือว่าการที่มันสร้างแต่ความท้อแท้จิตใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองจนเกินไปและสร้างสติให้เกิดขึ้นเมื่อเพื่อที่จะให้จิตใจตัวคุณมีอิสรภาพในการคิดมีอิสรภาพในการไตร่ตรองมีอิสรภาพที่จะทำให้เกิดความสำเร็จความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับตำแหน่งคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการที่จะ ขอความช่วยเหลือบางครั้งหากมองข้ามไปหรือว่ามองผ่านไปเนี่ยมันทำให้บางทีบางสิ่งบางอย่างมันหมดเวลาได้นะเหมือนว่าบางคนเอ๊ะรอช่วยคุณอยู่นะแต่พอเวลาผ่านไปแล้วเขาไม่มีโอกาสที่จะช่วยเหลือคุณแล้วหรือว่าไม่ใช่จังหวะที่จะช่วยแล้วคุณก็ เหมือน พลาดโอกาสกับคนที่มาช่วยเหลือได้ด้วยนั้นคิดอะไรได้ก็ทำนะรู้สึกตันคิดไม่ออกก็ขอความช่วยเหลือได้อย่ายึดในอัตราตัวตนของตัวเองจนเกินไปก็แล้วกันนะครับอุปสรรคไพ่ขึ้นในเรื่องของการยึดติดบางอย่างมันเหมือนทำอะไรแล้วมันเหมือนเสี่ยงๆอ่ะมันทำอะไรไปแล้วมันก็เหมือนเราทำเหมือนเดิมแล้วมันออกมาไม่ดีอะไรแบบนี้เออบางสิ่งบางอย่างก็ต้องมองให้กว้างมากขึ้นเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นเอ่อสิ่งที่มันเกิดความผิดพลาดที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นไปในเรื่องของสักยันต์นะเรื่องของมนตราหากใครมีเรื่องเกี่ยวกับการสักยันต์มีเรื่องของครูบาอาจารย์การครอบเศียรครอบครูต่างๆอาจจะต้องกลับไปหาครูบาอาจารย์เพื่อเสริมในเรื่องของดวงเสริมในเรื่องของชะตาให้มีความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นปักษาวายุนะครับในเรื่องของการสร้างโอกาสต่างๆด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณนั้นเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณและจังหวะความสำเร็จมันก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ ให้บุญญาปฏิหารขึ้นไปในเรื่องของการทำบุญกับคนยากไร้แล้วก็ถวายอัฐบริขารนะกับพระบทใหม่ว่าจะเป็นผ้าไตรจีวรเป็นบาตรเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ มีความจำเป็นต่อพระภิกษุสงฆ์เพื่อจะหนุนนำนะเหมือนเป็นการส่งเสริมให้ พระรูปใดรูปหนึ่งที่บวชใหม่เนี่ยได้มีโอกาสนะในการศึกษาธรรมะและคุณก็จะได้บุญเหล่านั้นเพื่อจะหนุนนำให้ธุรกิจของตัวคุณเนี่ยมีความสมหวังมีความปังนะมีความสำเร็จขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมดวงการงานธุรกิจตัวคุณเป็นเลขอะไรนะครับไพ่คือเลขสี่อืมไพ่คือเลขศูนย์อ๋อค่อนข้างดีนะเลขสี่แล้วก็เลขศูนย์เลขสี่เนี่ยเสริมในเรื่องของคำพูดเสริมในเรื่องของ พูดอะไรแล้วเนี่ยมีคนเชื่อพูดอะไรแล้วมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเลขศูนย์คือใครคิดที่คิดอันตรายคิดร้ายกับคุณเนี่ยก็แพ้ภัยตัวเองไปได้แล้วเนี่ยในช่วงนี้คุณมีเลขสี่แล้วก็เลขศูนย์เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำไวเปอร์ก็ได้นะจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็เสริมดวงของคุณในห้วงช่วงนี้ได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่เราเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วให้เตือนในเรื่องของการทำอะไรต่างๆเนี่ยมันหมายถึงว่าทำไปแล้วคนก็เห็นนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆคุณใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนสิ่งต่างๆที่คุณใช้ไปมันเหมือนแบบ ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นแบบนี้ต้องมีมีเหมือนเขาต้องมีแบบนั้นแบบนี้มันเริ่มมีอัตราตัวตนในการใช้จ่ายมากขึ้นบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่จำเป็นกับตัวคุณในห้องช่วงนี้การซื้อของแบรนด์เนมการซื้อของแบบนั้นซื้อของแบบนี้บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องดูให้ดีเดี๋ยวมันจะใช้กายใช้จ่ายเติมเกินตัวจนเกินไปนะต้องระวังให้มากๆนะครับต่อมาเรื่องของหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของความหนักหน่วงมันมีเรื่องของหนี้สินอดีตมากกว่าที่ต้องค่อยๆจัดการทีละเรื่องทีละอย่างแล้วก็การยกเงินให้เรียบร้อยเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นหนักอ่าจริงๆแล้วมันไม่หนักแต่มันหนักเพราะว่าคุณจัดการที่มันผิดพลาดดังนั้นการวางแผนที่ดีเนี่ยก็จะเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับเงินเก็บไพ่ขึ้นในเรื่องของความเครียดนะอืมจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เงินเก็บอย่างที่บอกไปว่ามันมันบริหารได้แต่ไอ้ความเครียดนี่แหละจะเป็นตัวจุดที่ทำให้มันไม่ได้เออมันไม่ดีนะมันเป็นความคิดความฟุ้งซ่านของตัวคุณที่มาบดบังนะความเป็นจริงอันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับการลงทุนนะครับไปขึ้นกับดักเนี่ยเป็นความกลัวนะมีแต่ความกลัวความเครียดไปหมดเลยจริงๆแล้วถ้าเราดูในเรื่องของทั้งสอง part นะทั้งเรื่องของความเป็นจริงที่ไพ่ขึ้นมาว่าเอ้ยในห้วงช่วงนี้เงินดีนะทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องของการปรับเปลี่ยนการบริหารการเงินต่างๆค่อนข้างดีแต่พอมาใน part ในเรื่องของไพ่เตือนเป็นเรื่องของความคิดไปหมดเลยมามีทั้งความหนักหน่วงความเครียดไปหมดความเครียดเห็นไหมในเรื่องของกับดักในเรื่องของความคิดมากว่ามันจะลงทุนแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นในเรื่องของความขาดทุนนะยังไม่ลงมือทำเลยนั้นก็ต้องดูตามหลักความเป็นจริงด้วยแล้วก็การศึกษาเพื่อจะให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นและต้องลงมือทำด้วยเพื่อจะรู้ว่ามันได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับ บนเสื้อไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระมาลัยนะเรื่องของการปรับใจให้อยู่ในศีลธรรมปรับใจให้มีสติมากยิ่งขึ้นเพื่อจะก้าวข้ามความกลัวนะก้าวข้ามสิ่งที่มันคิดลบคิดร้ายกับตัวเองนะครับต่อมาไพ่ขึ้นปีขานคือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและต่อสู้นะทุกสิ่งอย่างเหมือนว่าเราต้องกล้าที่จะเอาชนะความกลัวเพื่อจะเอาชนะในสิ่งต่างๆที่มันคิดลบคิดไม่ดีและมีความสุขกับการใช้เงินนะเออมีความสุขกับการที่มีโอกาสเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารขึ้นเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงในการที่ถวายเครื่องหอมกับเทพเทวาถวายเครื่องหอมกับ พุทธรูปก็ได้นะการจุดกำยานการจุดธูปหอมต่างๆเพื่อเสริมดวงของคุณในห้วงช่วงนี้รวมไปถึงกวาดลานวัดนะครับเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของความปังในเรื่องของเงินต่างๆอุปสรรคต่างๆนานาที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นจากปัจจุบันถึงอนาคตก็จะไหลเวียนดีดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลนะครับที่จะเสริมดวงการเงินของคุณในห้วงนี้เป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดนะครับทั้งเลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดถือว่าเสริมดวงของคุณในห้วงช่วงนี้นะครับเลขหนึ่งเสริมในเรื่องของความมั่นคงนะเสริมในเรื่องของความกล้าที่จะใช้เงินบริหารจัดการเงินเลขเจ็ดคือการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆความคิดมากต่างๆได้ดียิ่งขึ้นมีความเข้มแข็งในใจดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณไม่ว่าจะทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ